ปั๊บ ปึ๊บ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  ติ้งหนิงสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ผู้ที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ วันนี้มาแล้ว วันนี้มาอีกแล้ว สองบั้งสองหางครับขนาด4หุน21เซนติเมตรนะครับนี่นะครับ สิเบิ่ง ใหญ่ๆยาวๆจังหน่อย นี่ครับ เบิ่งเป็นกึดลืดกระลาดเนาะ เนี่ย เป็นชุดที่ผมบอกไว้นะครับเมื่อวานนี้ว่ามันเป็นชุดระเบิดระเบ้อนะครับ เป็นหยังวะที่ ถ้าเบิ่งเอาครับ เพราะว่า ปกติแล้วบั้งไฟ4หุนนะครับผมบ่เคยใส่ยาง2เส้นนะครับ สองบั้งนี้นะครับ ยาง2เส้นทั้งสองบั้งเลยนะครับ อาจมีการแตกกันเกิดขึ้นนะครับ มาเว้าแล้วก็ มันสิเสียเวลา ถอดเหล็กกันเลย มืด มืดจักหน่อย มา ไปบ่ มาคนเดียวก็ธรรมดานะครับ ยากสักหน่อย เอาบางนี้ก่อน บางนี้นะครับหางขี้ลายก็มู แต่โบกดีครับ สิถอดได้บ่ใส่มือโบกก่อนนะครับ มือโบกผม บ่ค่อยแห้งนะครับเน้นไฟจักหน่อยเพราะว่า ใส่โบกกระดาษต้องใส่การเผาไหม้จักหน่อยนะครับ เมื่อวานนี่รู้สึกว่าโบก นี่ครับใส่ประมาณ บอกว่าสักหน่อย เบิ่งนะครับนี่ประมาณนี้แหละ บ่หลายนะครับ ใส่หลายๆมันสิเผาโบกไหม้เบิดนะครับ แม่นบ่ล่ะบ่หลายใส่อีกจักหน่อยก่อน เอานี่เอาให้เบิดซะ <laughs> โอ้ยหนอเย็นแล้ว มาใส่มือโบกแล้วตั้งไว้ก่อนถอดเหล็กก่อนบัดนี้ ครีม รวมทั้งรูเล็กด้วยนะครับ หูมันหน่อยนะครับ นี่ หูซ้ำบังสามหุนเมื่อวานเลยนะครับ เล็ก สูสีนะครับใหญ่กว่านิดเดียว ออกกำลังกายแท้
ลงไฟ
เนี่ยรถหลังเด้อ
ว่านยักบ้างสองบ้าง
สอง
มียักบ้าง
สองเพื่อน ใหญ่กว่าเก่า
เป็นดีไว้ว่าน
ไอ้ยเพราะว่ามันลอยกว่าพุ่นน่ะ มื้อนี้ชนวนสั่น ชนวนสั่นนะครับ ไม่ต้องลีลากันว่า <laughs> เอายัดเข้าบังก้อนดีกว่า ใส่หมูโบกหน่อยครับวะ เอาซ้ำนี่ก็เอาแล้วเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสร็จแล้วครับ ไปจุด สองบัง โอ้ยเดี๋ยว เอาตั้งไว้หม่องเก่าก่อน <laughs> ฮึบ นั่น พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ารถเพิ่นไปก่อนนะครับถ่ารถเพิ่นไปจักคราวก่อน เบิ่งวิธีการตักถ่าน มันบ่แม่นหยังเด้ครับ หางผมมันเบี้ยว บ่ได้ดัดหางครับ เอาจั่งใดจั่งซั้นเลยนะครับเบิ่งบังกับฐานมันเบี้ยวๆนะครับ มา บัดนี้ก็สิพร้อมแล้วล่ะ ทำการจุดเลย ครับ ระเบิดระเบ้อครับชุดนี้ ชุดระเบิดระเบ้อครับ อุ้ยดีดหางครับ มันขึ้นแห้งหมดแล้วครับ โอ้ยดีดหางออก โอ้ผมเสียดายนะครับ เสียดายเลยครับ บั้งนี่นะครับ โอ้มันขึ้นแห้งครับ หางรู้สึกว่าสิเอาบ่อยู่ครับ เบิ่งครับ โบกครับ โบก โอ้ก็ถือว่าโบกเหลือนะครับ ข้อหางขาดเลยนะครับ เอาไหมครับ บั้งนี่น่าจะเป็น บั้งที่ยาง โอ้เสียดายนะครับ โอ้ปลาขึ้นเราฟังเลย <laughs> พี่น้อง เอาจังใด คลิปเดียวเลยเนาะยาวๆเนาะ มา พอแล้วก็ ทำกัน บังสุดท้ายครับ บังนี้ เบิ่งนะครับ หลวมๆเลยนะครับ ข้อหางขาดนะครับ น่าจะกินถึงข้อหางเลย บังนี่บ่แน่นะครับ อาจสิเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ก็ฮู้แล้ว ว่า โอเคละยางสองเส้น บั้งไฟบ่แตกนะครับ แต่มันสิขึ้นแห้งครับขึ้นแห้งอีหลีนะครับ ที่จริงสี่หุนใส่หางใส่ยางเส้นเดียวก็ได้นะครับ ตามปกติมันสิใส่ยางเส้นแค่เส้นเดียวนะครับ แต่ก็ฮู้แล้วว่า คือปกติคันยางสองเส้นสิเป็น บั้งหกหุนซะมากกว่านะครับเพราะว่าบั้งหกหุนมันสิใส่ยางสองเส้น ถามว่าเป็นหยัง บั้งไฟชุดนี้เป็นหยังมันคือแห้งนะครับ มันบ่คือชุดที่ โอ้หลาย <laughs> มันบ่คือชุด หลังๆนะครับที่4 มื้อก่อนที่ผมจุดไปนะครับ มันอ่อนพออย่างครับ โอ้บางนี้แน่น <laughs> ลืมดัก หางขาดเฉยวะ ขึ้นหางขาดแล้วงั้น
ได้จุดบ่
ขึ้นแห้งอีหลีวะ
เอาจุดแล้วเจ้
หยุดแล้วงั้นนี่หางขาดเนาะ หางมันขาดเลยได้ยินเสียงขึ้นสูงเลย ขาดอยู่เหรอ เสียดายอีหลีวะ แน่นติ๊ก สงสัยนี่ล่ะ ระเบิดระเบ้อของแท้นะครับ มาเบิ่งกัน ระเบิดระเบ้อบ่ พอ เฮ็ดมานี่ โอ้ดึงเหล็กซื่อๆแขนลอยเลยพี่น้อง ใส่มือโบกแล้วนะครับ พร้อมจุดนะครับ โอ้ เบิ่งความห่างนะครับ ระหว่างหางกับ โบกนะครับ ไป ตั้งฐานกัน คือเก่าหั่นล่ะเอา อยู่ไล่ใดก็อยู่ โอ้ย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  ไปกดถือปุ่มเศร้าทายเด้อ ไป เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ <coughs> เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา มา น้อง MARIN พร้อมแล้ว เอ้า มา แตกระเบิดระเบ้อ โอ้ย ภาพเบลอนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปลูกโอ้ยโอ้โหดีดหางขาดอีกแล้วครับ เอ้าบ่ขาดนะครับหางเหนียวครับ <laughs> โอ้แต่ข้อหางครับโอ้ยตกต้องแรงต้องแรงเลยครับ ยังบ่หลุดนะครับ เวลายังต้องนับอยู่คือเก่านะครับ ใส่หางเสียบกวนครับ ข้อพับนะครับ คือไม้ตีกอล์ฟนะครับ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งนะครับ เห็นบ่เสียบ ไก่เสียลงน้ำแล้วครับตุ้ม ลงไปแล้ว ขึ้นได้นะครับบั้งไฟสีหุนนะครับ โอ้โหถือว่าไปดีนะครับ แต่ครับ ต้องมากันหางกันไหมครับ บางนี่ปล่อย แข็งๆไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังเอาบ่ไหวอีหลีนะครับหางโอ้ย ขึ้นแห้งนะครับ แห้งอีหลี โอเคครับ เดี๋ยว สิว่าจั่งใดดีล่ะ มันบ่ไหวนะครับ <laughs> โอ้ย บ่รู้ว่าคลิปนี้สิ เหลียวเห็นบ่นะครับเพราะว่าผมเบิ่งแต่อาการบั้งไฟอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค สี่หุน ขึ้นแห้งครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิเฮ็ดสี่หุนอีกนะครับสี่หุนแต่ สิใส่ยางเส้นเดียวนะครับ ถ้าเบิ่งอาการการขึ้นนะครับมันสิคือกันบ่ แต่มือชุดนี้ถือว่า ใส่ได้แล้ว ผมมัก ที่มันกินไปเรื่อยๆนะครับผมบ่มัก คือคันท่านผู้ชมท่านใดที่แบบติดตามเบิ่งคลิปผมอยู่นะครับสิเห็นว่า มันมีช่วงหนึ่งที่บั้งไฟมัน ใจสั่นนะครับ คือมัน มือมันแห้งมันเร็วนะครับมันเร็วแบบ คือกิน มือกินเร็วนะครับ ขนาดบั้งไฟ นิ้วหนึ่ง บั้งไฟสี่หุน 20 เซนคือกันนะครับ ลำตัวผมได้บ่สูงนะครับ บ่สูงเลยนะครับ พี่น้องคันพี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันขึ้นเร็วก็จริงครับ แต่ว่ามันลำตัวมันบ่ได้ครับ ความสูงมันบ่ได้คือมันกินมือมันกินเร็วนะครับ มัน กินแบบฟึบฟึบฟึบเบิดเลยนะครับ ขึ้นได้นะครับ แต่ว่ามันเบิดเร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันสิเหยียดยาวกว่านะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ มือ บั้งไฟจุดก้นมันสิเน้นที่ มือกินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ดากบีบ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 เข้าเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบ มันสิบ่ขึ้นแบบบั้งไฟจุดหลอดนะครับ พี่น้องก็ต้อง ทำความเข้าใจเพราะว่า ผม จุดหลอดเนี่ยผมบ่ค่อยเก่งนะครับบ่ค่อยเก่งเรื่องมือเรื่องหยังผมต้องไปเรียนเอากับเพิ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผม หัดฝึกเฮ็ดมาเองนะครับ คือเฮ็ดตามแบบที่เพิ่น สอนอยู่ใน YouTube นะครับ แต่ว่า คือผมมาปรับเปลี่ยนคือ เอาให้มันจุดก้นเอานะครับ เพราะว่ามันสิใช้มืออ่อนๆจั่งซี้ก็ได้นะครับ ซะมากกว่าคันใช้มืออ่อนสิดีกว่า เอาง่ายๆ <laughs> คันใช้มืออ่อนสิดีกว่านะครับ เพราะว่า บั้งไฟจุดก้นมัน บ่จำเป็นที่ต้องใช้มือแรงนะครับ ใช้มือแรงหรือมืออ่อนก็ได้คือกัน เพราะว่าจั่งใดดากมันก็บีบลง หุบน้อยให้ มันดันมือออก ได้เป็นรูคือแบบเราเลือกรูได้นะครับ ดีครับ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของบั้งไฟจุดก้นนะครับ แต่ใจก็อยากลองเฮ็ดแบบจุดหลอดอยู่นะครับ เดี๋ยว ศึกษาให้มันลึกๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมสิเฮ็ดแบบจุดหลอดมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนคันผู้ใด มักคลิปนี้นะครับ กด ติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนำนะครับ แชร์ให้นำแหน่เด้อ <laughs> ขอบคุณครับ